สวัสดีครับชาวทริปสำหรับทริปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันครับ และรอบนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดหนึ่งซึ่งอยู่ทางภาคใต้นั่นเอง ใช่แล้วล่ะครับวันนี้ผมพาทุกคนนะครับมาเที่ยวกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งอ่าวไทยซึ่งเขาบอกเลยว่าที่นี่มีที่เที่ยวหลายที่ครับไม่ว่าจะเป็นทะเลวัดหรือทางน้ำตกแล้วก็จะมีอาหารทะเลสดๆด้วยครับทริปนี้นะครับผมจะใช้เวลา สาม วัน สอง คืนด้วยกันเอาเป็นว่าใครที่มี plan หรือมีแผนที่จะไปเที่ยวนครศรีธรรมราชนะครับก็ลอกผมไปได้เลยครับรับรองว่าโปรแกรมเนี่ยแน่นมากๆครับ และร้านแรกผมจะพาไปนั่นก็คือร้านโกปีนั่นเองวันนี้ผมพาไปที่สาขาหน้าศาลากลางครับ บินออกจากกรุงเทพตั้งแต่ช่วงเช้ามืดก็ต้องมาทานอาหารเช้ากันที่นี่ครับ ที่นี่ก็จะเด่นในเรื่องของติ่มซำครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของชาครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของบักกุเตครับ เสร็จจากทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงนครศรีทั้งทีก็ต้องมาแวะวัดพระมหาธาตุวรวิหารครับ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองครับ เดิมทีที่นี่นะครับจะดังมากในเรื่องขององค์จตุคามรามเทพครับ และมาถึงวัดทั้งทีนะครับก็ได้มีโอกาสขึ้นไปห่มผ้าตัวพระบรมธาตุครับ เอาเป็นว่าเปิดทริปก็ได้บุญกันเต็มๆเลยครับ และเดินวนกันอยู่ประมาณสามรอบก็เสร็จเรียบร้อยครับ และก่อนที่จะเดินไปขึ้นรถก็จะมีโชว์โนราซึ่งก็แปลกดีครับผมไม่เคยได้เห็นเลย
ก็ถึงฝัน แต่ถ้าเป็นความเกลียดความโกรธ สิ่งที่จะตามมาก็
เสร็จแล้วเราก็ขับรถออกนอกเมืองครับ เราก็จะผ่านตัวกำแพงเมืองเก่าของนครศรีธรรมราชครับ แล้วก็จะผ่านศาลหลักเมืองด้วยครับ ใครที่มีเวลาก็สามารถที่จะจอดรถแวะไปสักการะได้ครับ แต่ด้วยความที่ผมรีบแล้วก็มีเวลาน้อยเนี่ย ผมก็เลยตีรถออกจากตัวเมืองครับ และสถานที่ที่ผมจะไปต่อไปนะครับ นั่นก็คือคีรีวงศ์นั่นเองครับ เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่มีอากาศที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ ซึ่งพอไปถึงแล้วต้องบอกก่อนเลยครับ หมู่บ้านเนี่ยค่อนข้างเงียบสงบ และผมก็ได้มีโอกาสแวะไปถ่ายรูปคู่กับสะพานบ้านคีรีวงศ์ครับ ดูบรรยากาศสิครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าสมแล้วล่ะครับที่เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทย ใครที่มีโอกาสนะครับ ก็แวะค้างคืนได้ครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับ ก็ได้เวลาใกล้เที่ยงแล้วครับ เขาบอกว่าที่นครเนี่ยมีร้านขนมจีนชื่อดังครับ ขับรถออกมาจากตัวหมู่บ้านไม่ไกลครับ นั่นก็คือร้านขนมจีนป้าเขียวนั่นเอง และต้องบอกก่อนนะครับว่าที่นี่เขาไม่ได้มีขนมจีนขายเป็นจานนะครับ แต่เขามีขายกันเป็นกิโลครับ พอซื้อเส้นขนมจีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปรับน้ำยาฟรีได้เลยครับ ต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยมีน้ำยาเติมแบบไม่อั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยากะทิ แกงไตปลา แล้วก็น้ำยาน้ำพริกครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีบริการผักที่เยอะมากๆเลยครับ และใครนะที่เบื่อไข่ต้มนะครับ เขาก็จะมีร้านไก่ทอดขายด้วยครับ อิ่มท้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดินสายกันต่อเลยครับ และอีกหนึ่งวัดที่จะต้องแวะให้ได้ นั่นก็คือวัดยางใหญ่ตาพานบุญนั่นเอง เขาบอกนะครับว่าที่เนี่ยตาพานบุญเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย ใครที่มีโอกาสผ่านมานะครับ ก็ต้องแวะมาสักการะไม่ว่าจะเป็นพระประจำอุโบสถครับ ท้าวเวสสุวรรณ และก็ตาพานบุญครับ เสร็จจากวัดตาพานบุญก็ต่อกันด้วยอีกวัดหนึ่งครับ นั่นก็คือวัดเจดีย์นั่นเอง ใครที่มานครนะครับ แล้วไม่แวะวัดนี้ถือว่ามาไม่ถึงครับ วัดเจดีย์เขาดังของเรื่องไอ้ไข่ครับ ซึ่งเขาบอกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย ใครที่มาขอหวยนะครับ หรือว่ามาขอโชคลาภเนี่ย รับรองได้แน่นอน และก่อนจะออกจากวัดเนี่ยผมก็แวะไปที่สุสานไก่ของไอ้ไข่ครับ ดูได้จากปริมาณและจำนวนต้องบอกก่อนเลยครับว่าความศรัทธาเนี่ยเยอะจริงๆครับ เพราะไก่เนี่ยเป็นหมื่นๆตัวเลย หลังจากออกจากวัดผมก็มาแวะคาเฟ่กันที่ลูก้าครับ เป็นคาเฟ่ริมทะเลที่มีบรรยากาศร้านเนี่ยดีมากๆเลย การตกแต่งเนี่ยสวยมากๆ มีทั้งในส่วนของ indoor ครับ แล้วก็ที่นั่งแบบ outdoor ด้วย บรรยากาศของร้านนะครับ เหมาะมากแก่การถ่ายรูปครับ และที่นี่นะครับก็จะมีทั้งเครื่องดื่มอาหารครับ แล้วก็เครื่องดื่มแบบแอลกอฮอล์ด้วยครับ เสร็จจากร้านกาแฟนะครับ เราก็เดินทางต่อกันครับ และระหว่างทางผมก็ได้แวะจุดชมวิวเขาพลายดำนั่นเอง บริเวณนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าวิวสวยมากๆเลย เราจะมองเห็นวิวทะเลแบบสุดลูกหูลูกตาเลยครับ และขับต่อมาเรื่อยๆอีกไม่ไกลครับ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งครับ ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย นั่นก็คือถนนเลียบทะเลขนอมสิชลนั่นเองครับ บริเวณนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าใครมาตรงนี้จะต้องแวะมาถ่ายรูปกลางถนนครับ ซึ่งจะเห็นวิวของถนนเนี่ยสวยมากๆเลย เอาเป็นว่าใครที่ผ่านมาแล้วก็ต้องแวะถ่ายรูปครับ และเราก็เดินทางกันต่อเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับ นั่นก็คือขนอมนั่นเอง คืนนี้เราพักกันที่เลอเพชรวิลล่าครับ ซึ่งเป็นโรงแรมครับขนาดกลาง ซึ่งราคาเนี่ยไม่แพงเลย ใครที่มีโอกาสแวะมาที่ขนอมนะครับ ก็สามารถมาพักที่โรงแรมนี้ได้ครับ พอตกเย็นเราก็จะไปทานอาหารเย็นกันที่ครัวผู้ใหญ่ครับ ซึ่งทางรีสอร์ทเนี่ยเขาแนะนำเลยครับว่าที่เนี่ยอาหารอร่อย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพงด้วย ด้วยความที่ผมไปช่วงหัวค่ำลูกค้าทางร้านเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย ก็เลยรออาหารสักพักหนึ่งครับ และนี่ครับที่อร่อยมากๆเลยนั่นก็คือแกงส้มครับ ปลาหมึกผัดน้ำดำครับ แล้วก็พวกยำต่างๆ แล้วเราก็ถึงเวลาที่ต้องนอนกันแล้วครับ Morning ยามเช้าครับ สำหรับเช้าวันนี้เรามี plan ไปเที่ยวอีกหลายที่เลย ที่โรงแรมเขาก็มีบริการในเรื่องของอาหารเช้าครับ เขาก็จะมีทั้งผลไม้แล้วก็ชากาแฟ ที่สำคัญเนี่ยเขามีเซตอาหารให้เราเลือกด้วยนะครับ และเช้านี้ผมเลือกเซตอาหารที่มีสองแบบครับ มีขนมจีนน้ำยากับข้าวหมกไก่ครับ อิ่มท้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เช็คเอาท์ครับ ที่เที่ยวแรกที่เราจะไปนั่นก็คือเจดีย์ปะการังครับ เขาบอกว่าเป็นเจดีย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากครับ บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างเงียบสงบมากๆเลย ใครที่มีโอกาสขับรถผ่านก็อย่าลืมแวะมาสักการะได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะขับรถต่อไปเรื่อยๆครับ จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้นั่นก็คือไปที่อ่าวเตล็ดครับ เราจะนั่งเรือออกไปประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ เพื่อไปดูโลมา แล้วก็ไปเที่ยวหินพับผ้า แล้วก็ไปที่เกาะนุ้ยครับ เพื่อไปสักการะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ เขาบอกว่าที่เกาะนุ้ยเนี่ยมีน้ำจืดที่มันผุดขึ้นกลางทะเลครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของอ่าวเตล็ดนะครับ นั่นก็คือสะพานไม้อ่าวเตล็ดนั่นเองครับ บริเวณนี้ต้องบอกก่อนเลยครับว่าวิวสวยมากๆเลย ด้วยความที่ตัวสะพานไม้เนี่ยทอดยาวออกไปกลางทะเลครับ และวันนี้นะครับเราใช้บริการของคนในพื้นที่ครับ ซึ่งเขาจะคิดราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองครับ เรามีเป้าหมายก็คือเราจะไปดูโลมาสีชมพูครับ ออกไปสักระยะหนึ่งครับ แล้วก็พยายามมองหาน้องโลมาครับ แต่ปรากฏว่าวันนี้นะครับ น้องไม่มาครับ ก็เลยอดเจอโลมาสีชมพูเลยครับ ขับเรือออกมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเจอกับหินพับผ้าครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาไม่มีที่ไหนครับ มีแค่ที่นี่ที่เดียว เสร็จแล้วเราก็ไปต่อกันที่เกาะนุ้ยครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราอาจจะต้องเดินลุยน้ำทะเลขึ้นไปหน่อยนึงครับ เพราะด้วยความที่เกาะเนี้ยตั้งอยู่กลางทะเลครับ และนี่ครับที่เขาบอกครับว่าอันนี้ก็คือบ่อน้ำจืดกลางทะเล ซึ่งถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับ ก็จะเหมือนเป็นบ่อน้ำผุดครับ ไหลออกมาตลอดเวลาเลย และบริเวณด้านบนนะครับ ก็ยังมีจุดสักการะหลวงปู่ทวดด้วยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาพิสูจน์กันครับว่าบริเวณตรงนี้น้ำเนี่ยจืดจริงหรือเปล่า ถ้าช่วงไหนที่มาเที่ยวนะครับ และน้ำลงเราจะสามารถเห็นบ่อน้ำจืดได้อย่างชัดเจนครับ แล้วเราก็สามารถชิมได้ด้วยครับ
จืด จืดมากครับ จืดเลยอยู่กลางทะเล
หลังจากขึ้นเรือมาเสร็จก็รู้สึกหิวแล้วล่ะครับ แล้วก็เที่ยงพอดี ก็ได้มีโอกาสแวะกันที่ร้านส้มตำยำเลครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าร้านอาหารที่เนี่ย อาหารเนี่ยรสชาติอร่อยมากๆเลย ก็จะเป็นแนวอาหารทะเลกึ่งไทยอีสานครับ ก็จะมีทั้งส้มตำน้ำตกครับ อิ่มข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็มาต่อกันที่ร้านคาเฟ่ครับ ชื่อว่าร้าน Blue Surf ครับ เป็นร้านคาเฟ่ที่อยู่ในตัวของโรงแรมสิชลคาบาน่า
อันตรายว่ะเดี๋ยวจองไงอ่ะ
เสร็จจากร้านกาแฟเราก็เดินทางไปต่อที่พักสำหรับคืนนี้นะครับ ผมนอนพักที่โรงแรมอาริลดารีสอร์ทครับ เป็นรีสอร์ทขนาดไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กครับ มีสักประมาณ สิบสอง ห้องเท่านั้นเอง ต้องบอกก่อนเลยครับว่าเป็นรีสอร์ทที่สวยมากๆ ทั้งในเรื่องของบรรยากาศที่ดีครับ แล้วก็เงียบสงบด้วย บริเวณทะเลด้านหน้ารีสอร์ทก็สามารถเล่นได้นะครับ สะอาดมากๆเลย แล้วก็น้ำทะเลเนี่ยนิ่งด้วย แล้วตอนเช้านะครับ ทางโรงแรมเนี่ยเขาก็เสิร์ฟเป็น breakfast ครับ หลังจากที่เราเช็คเอาท์เรียบร้อยนะครับ เราก็มาแวะกันที่วัดสุชนครับ วัดเนี้ยเขาบอกว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยดังมากๆเลย ใครที่มีโอกาสมาที่สิชลนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาสักการะด้วย ก่อนที่เราจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ เราก็มาแวะกันที่บ้านหนังตะลุงครับ ซึ่งก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ กึ่งร้านขายของที่ระลึกครับ ซึ่งเขาก็จะมีจำหน่ายในส่วนของหนังตะลุง ซึ่งก็เป็นศิลปะพื้นบ้านนะครับ ของจังหวัดนครศรีธรรมราช และที่สำคัญนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยของจังหวัดนครก็คือมังคุดคัดนั่นเองครับ ก่อนจะขึ้นเครื่องนะครับ เราก็ต้องฝากท้องกันที่ร้านข้าวแกงป้าใจครับ มาถึงใต้ทั้งทีนะครับ ก็ต้องกินข้าวแกงใต้ครับ จบทริป สามวัน สองคืนนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ สำหรับทริปนี้ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ชอบชอบกูมา
ถ้ารูข้างหน้าเล็กนี่จบเลยนะ
จะถอยออกนี่บอกเลยว่าต้องเซียนเลยอ่ะ มาเยี่ยมเยือนครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ